ตกทุกวันครับฝน ช่วงนี้ก็ เข้าสวนก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับสำหรับการ บริหารจัดการหญ้าก็คือตัดยังใช้มาปกคือมาคลุมรอบๆโคนต้นอยู่เพราะว่า เอ่อเราทำดีบอลรูทไว้นะครับ ก็คือทำระบบรากลอย คือในเนี้ยในทรงพุ่มมันก็จะมีกิ่งไม้เนาะแล้วก็ใส่หญ้าทับต่อถามว่ากลัวมันเน่าไหม เป็นเชื้อราไหม ก็ทำมาปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็เน้นตอนนี้ก็เติมจุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับ ใช้ไอดินนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ฉีด เดือนละครั้งเพื่อ ให้เขาช่วยย่อยสลายพวกเศษหญ้าที่เราใส่เข้าไป เพราะว่า หญ้าก็คือปุ๋ยเนาะเพราะว่าเราตัด ตัดมันเวลาเราใส่ปุ๋ยเราหว่านรอบ ทรงพุ่มหญ้าก็กิน กินเสร็จปุ๋ยก็สะสมที่ใบแล้วฮะ ก็ตัดใส่นะครับ แล้วก็ พ่นจุลินทรีย์เอาก็ขยันเยอะก็พ่นบ่อยครับ ตามก็เน้น ปล่อยไปกับระบบน้ำเลยเดือนละครั้งนะครับ ให้เขาช่วย ย่อยสลายพวก ใบไม้พวก เศษหญ้าพวกนี้ มันจะได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ตามธรรมชาตินะครับ ก็เติบโตดีครับ